ท่านอนุทินเงียบไปจริงๆ ผมคิดว่าท่านควรที่จะมีท่าทีที่ออกมาได้แล้ว ว่าตกลงแล้วรองนายกของท่าน ซึ่งไปเกี่ยวข้องกับนายเบนสมิธซึ่งเป็นที่ปรึกษาของสมเด็จฮุนเซนเกี่ยวข้องและได้รับรับการคุ้มครองนะครับจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าผ่านคณะทำงานของร้อยเอกธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสเป็นรองนายกตกลงนี้ท่านท่านนายกจะไม่ดำเนินการอะไรเลยใช่ไหมจะไม่ออกมาพูดอะไรกับเรื่องนี้เลยใช่ไหมจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นต่อไปใช่ไหมอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านร้อยเอกธรรมนัสทำก็คือการไปแจ้งความการไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับ บรรดาสื่อมวลชนกับพี่น้องประชาชนตัวเลขที่ท่านให้เองนะครับถึงสองร้อยเจ็ดสิบรายเนี่ย ผมคิดว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเห็นถ้ารัฐบาลนี้แถลงนโยบายว่าต้องการรักษาหลักยุติธรรมซึ่งเป็นการแถลงนโยบายซึ่งเป็นแนวนโยบายของรัฐบาลเสียอีกผมหวังว่าเราจะได้รับการแก้ไขในเรื่องนี้ผมอยากเห็นท่านอนุทิน ออกมาพูดเรื่องนี้อย่างจริงจังท่านควรจะใช้โอกาสนี้ในการประกาศให้ประเทศไทยให้คนไทยได้เห็นว่าท่านต้องการทำลายเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติแบบนี้แล้วท่านจะไม่ปล่อยให้กลุ่มทุนสีเทาสีเทาทั้งหลายมายึดประเทศไทย